แม่วันนี้เป็นนางสงกรานต์นางสงกรานต์
แม่วันนี้เป็นนางสงกรานต์ 2568 เลยทีเดียว
ค่ะ
ความรู้สึกค่ะพี่ชม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ความรู้สึก
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็ยินดีมากๆนะคะ เพราะปกติก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ทำงานแบบนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามค่ะ ที่ให้เกียรติ ชมกับน้องเกลค่ะ
ปกติชมเป็นนางสงกรานต์บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ
ตั้งแต่เข้าวงการมา
ก็จริงๆ ปกติถ้าเป็นงานอะไรที่เป็นลักษณะใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยค่ะ จะน้อยมาก เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็
อ๋อ
ทราบมาว่าไอคอนสยามในเวลาเขาทำนางสงกรานต์เขาทำถึงตลอดนะคะ แล้วก็ ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่า เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็เป็นระดับอาจารย์เนาะมาทำให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เครื่องประดับก็สะพรึง
เพราะว่า
ประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่ามูลค่า125 ล้านใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นของส่วนตัวนะคะของทางคุณโจ๊กอะค่ะ ซึ่งก็เป็นนักสะสม ซึ่งก็ พอจะทราบมาว่าก็เป็นเหมือนของเจ้านายเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนค่ะ
ตอนใส่เป็นไงบ้างเหมือนแบบ หลายๆคนแบบรู้สึกว่าเป็นนางพญาเลยมันรู้สึกอย่างนั้นเลยไหมนางพญาประทับร่าง
<laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากกว่าค่ะ เป็นเกียรติมากกว่า เพราะว่า ก็น่าจะเป็นเรียกว่าอะไรอะมันเป็นของบุคคลสำคัญของนะเจ้านายมาก่อน
วันนี้พิเศษก็คือมีน้องเกลมาร่วมด้วยเป็นไงคะวันนี้น้องเกลสงกรานต์น้อย นางสงกรานต์
นางสงกรานต์
น้องสนุกไหมคะ
น้อย
วันนี้น้องสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุ
เออ
ก
โอเคค่ะ น้องสนุกได้ขึ้นเสลี่ยงใช่ไหมคะ สนุก
อย่างรอบนี้
กลัวไหมตอนที่เฉลี่ยง
ก็ไม่ได้กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าก็ไว้ใจ ทีมงานทุกๆคนค่ะ
อย่างรอบนี้บรีฟน้องยังไงบ้าง
ไม่ร้องไห้
ไม่ร้องไห้
ก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวขึ้นกับแม่ บอกมาแค่ขึ้นกับแม่แล้วก็เดี๋ยวแม่จับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจริงตัวชมตื่นเต้นไหมแบบพอเขายกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเมื่อกี้เราซ้อมกันข้างบนก่อนแล้วรอบนึงก็ให้ทราบจังหวะกันค่ะ
เมื่อกี้เขาก็เสิร์ฟโบกไม้โบกมือยกมือไหว้
โบกไม้โบกมือยกมือไหว้
เป็นนางสงกรานต์ที่แบบว่าอ่อนช้อยงดงาม
เซิ งเซิง ค่ะ
เพลงมาแล้วเต้นเลยเพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว
เห็นว่าร้องเพลงสงกรานต์ได้แล้วด้วยป่ะคะ
น้องคะ ฟ้าใหม่
เออ
ฟ้าใหม่ยังไงลูกยังไง
ฟ้าใหม่นะคะยังเออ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 
น้องได้ยินเสียงเพลงข้างนอกไหม
มาก
เออได้ยินไหม โอเค
และพี่ลิงล่ะ
พี่ลิงไปไหนล่ะ
แต่ energy ไม่ drop เลย
ติดใจพี่ลิงติดใจพี่ลิง ถ้าถือไมค์ต้องร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
มาไหนขนาดนั้น สักการนานะ เป็นทุน
วันนี้วันสงกรานต์น้องเราเป็น
โอ้
วัน
เหน็บด้วยเหน็บด้วย มีละ
คุณแม่เหน็บให้มา
เก่งมาก
สมัย
แต่เหมือนวันนี้ energy ของน้องก็คือไม่
ละอันอา
drop เลย
เรียกว่าเพิ่งจะมาตอนหลังดีกว่าค่ะ ก็ให้นอนมาเต็มที่ค่ะแต่ว่าเขาก็จะมาพีคสุดๆตอนเจอพี่ลิงใช่ไหมคะตอนจะเลิกอยู่แล้วแล้วพี่ลิงขึ้นเวทีมาใช่ไหมคะน้องเต้นกับพี่ลิงใช่ไหมคะ
เพราะเต้นใหญ่เลยตอนอยู่บนเวที สนุกไหมคะตอนอยู่บนเวที ชอบไหมลูก
แล้วพี่ยิงอยู่ไหน
พี่ลิงอยู่ไหนใช่ไหมแม่ว่าพี่ลิงน่าจะไปถอดชุดแล้วค่ะเพราะว่าพี่ลิงน่าจะร้อน ถ้าพี่เขาถอดชุดน้องจำพี่เขาได้ไหมคะ
พี่ชมวันนี้ก็เป็นวันดีที่รดน้ำดำหัว
เมื่อเช้า
พรพ่อน็อต วันสงกรานต์บรรยากาศเป็นยัง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไงบ้าง
อยากไปซื้อรองเท้าแตะ
จริง จะไปซื้อรองเท้าแตะเดี๋ยวคุณแม่พาไปค่ะ
อยากไปเจอแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปลูก
จริงๆถ่ายกันตั้งแต่ถ่ายไว้เมื่อวานค่ะ
จ้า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 
ก็ทำเป็นประจำอาจจะตรงวันบ้างไม่ตรงวันบ้างแล้วแต่ค่ะ
เพราะว่าเห็นคุณแม่อวยพรคุณพ่อหลายๆคนก็แอบแซว ว่าแบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะหาเงินให้เมียใช้เยอะๆไม่น่าจะใช่คำอวยพรหลายๆคนก็แซวค่ะ
ใช่ <laughs> ก็จะได้สุขภาพแข็งแรงก็จะได้มีแรงทำเขาเป็นคนชอบทำงาน เขาเป็นคนชอบทำงานค่ะเราก็รู้ว่าเขาชอบทำงานก็เลยให้ทำงานเยอะๆเยอะๆทำให้เยอะๆ
ซึ่ง คุณสามีก็บอกว่า
น้องเกียว ป่า น้องเกียว
โอเค
ค่ะ
ก็บอกได้เลย
มาเก็บนี้มาอย่างนี้
ต้องถือต้องถือต้องถือ
มี เก่งมาก อันนี้ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นในทุกปีเนาะแม่เนาะที่แบบเรามารดน้ำอะไรกัน
อันนี้เรา เป็นบรรยากาศที่สงกรานต์ทุกปี
ก็ทุกปีค่ะ
อุ้ยพี่ลิง
ทุกปีก็ สงกรานต์หรือว่าวันเกิดใครหรือว่าวันพ่อวันแม่ก็จะ พยายามเก็บให้ครบค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเราปลูกฝังเขาไปด้วยหรือเปล่าคะเรื่องประเพณีเรื่องวัฒนธรรมไทยหรืออะไร
จริงๆอ่ะ ชมมาไม่เท่าไหร่แต่ป้าเจี๊ยบเขาชอบเตรียมอะไรไว้ให้ บางทีเราก็มีหลงลืมบ้างแต่ว่าเขาอ่ะจะไม่เคยลืมเขาก็จะเตรียมอย่างบางทีวันเกิดสามีเราก็ลืมหมายถึงว่าลืมว่าต้องเตรียมมาลัยเตรียมนู่นเตรียมนี่วันพ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะ pre-order ไว้ตลอดใช่ ร้านพังแล้วลูก
อุ้ยปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
เอาแล้ว
ปืนฉีดน้ำมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ โอเค
อยากกินน้ำ
ไม่
ได้ลูก
แล้วสงกรานต์ปีนี้บ้านเราไปไหนยังไงคะแม่
เดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้ค่ะไป
อ่าพรุ่งนี้อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นทริปที่วางมาแผนมานานยังคะแม่
ก็ไม่ได้นานมากจริงๆตอนแรกจะไปที่อื่นแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนอะไรกระทันหันนิดหน่อย
อ่า
ทริปนี้ไปกันหลายวันไหมคะ
ก็สัปดาห์
พาน้องๆไปเที่ยว
เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลย
ก็เด็กก็หยุดเรียนด้วยคุณน็อตก็หยุดงานด้วย
อุ้ย
นี่ ล่ะ นี่ล่ะ
นี่จิ หาพี่แฟนคลับตรงนู้นหาพี่แฟนคลับฝั่งนู้นลูกหาพี่แฟนคลับฝั่งนู้น
เอออะไร แล้วอยู่บ้านนี่ยิงกันทั้งวันไหมแม่เนี่ยปืนฉีดน้ำ
เล่นเล่นทั้งวันไหม
เราซื้อตลอดปืนฉีดน้ำ
อ่า
เข้าเซเว่นเข้าอะไรไม่ได้ต้องซื้อ
เห็นไม่ได้
ปืนฉีดน้ำตลอด
เออ
แสดงว่าต่อให้ไม่สงกรานต์ แสดงว่าต่อให้ไม่สงกรานต์ก็เล่นที่บ้านหรือเปล่าคะ
ก็จะบิวเขาเป็นพิเศษแค่ช่วงสงกรานต์แต่ว่าบางทีพอเขาเห็นนะเขาก็จะอดไม่ได้
เปียกขึ้นเปียก เปียกเอาทำไมคุณกินเปียกแทนเขาล่ะ
แม่ชมอวยพรปีใหม่ไทยสงกรานต์ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะอย่างเต็มที่มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ
มันหลวมแล้วน้ำไหลไงน้องเกลเปียกหมดเลย
ได้ชาร์จแบตกันเต็มๆหยุดยาวๆนะคะได้ชาร์จแบตกันเต็มๆก็ได้พักขอให้ได้พักผ่อนในแบบที่ได้พักผ่อนนะคะแล้วก็สนุกสนานกันพอประมาณเนาะก็ใครที่ต้องขับรถ กลับภูมิลำเนาหรือว่า ขับกลับมากรุงเทพก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยค่ะแล้วก็เริ่มต้นกลับมาทำงานเริ่มต้นปีใหม่กันก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ตักทางลูก
พี่ชมฝากเชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวงานไอคอน
มาเที่ยวค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะคะอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศหรือว่าไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะยังไงก็ที่ไอคอนสยามนะคะก็ยังมีกิจกรรมสงกรานต์นะคะแบบจัดเต็มนะคะจนถึงวันที่
แจกน้ำมนต์
16เลยยาวเลยนะคะทั้งสาดน้ำนะคะมาร่วมกันสืบสานประเพณีไทยนะคะก็ร้อนๆก็ออกมาเดินในห้างหาอะไรอร่อยๆทานแล้วก็ใครที่มีครอบครัวก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำ
ใครสนุกสุดในนี้
ให้แม่ขายของหน่อยลูก
เออเลิศเลย
โดดกระทั่วหน้า
เออเด็ดเด็ดเด็ด
เออ เออเออ
ค่ะ
อ่าโอเค
เกลร้องสงกรานต์อีกรอบได้ไหมเกล
อ่ะร้อง น้องเกล ร้องเพลงให้ฟังหน่อยลูก
น้องเกลร้องเพลง
สง
ขอหนึ่งบทเพลงขอหนึ่งบทเพลง
ขอหนึ่งบท
เกล
ไม่หรอก
น้องเกลขา
ไปร้องแล้ว
วันนี้วันสงกรานต์ก่อนเร็ว
หนึ่ง
ร้องได้
น้องเก
บทเพลง
ไหมคะ
ลขา
วันนี้วันสงกรานต์เร็วเกลร้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำอีก
อ่ะเดี๋ยวเอาไปเติมน้ำก่อนเอาไปเติม
ได้เติม
ไม่
น้ำก่อนเร็ว
น้ำเติมน้ำ
เขาพังลูก
น้ำหมดแล้วน้องเกล
น้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้ว
ร้องเพลงก่อน
อ่ามา
เกล
ถ้าไหนชนะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาหาเลือกไมค์เลือกไมค์ก่อน
อ่า
เหน็บไม้เหน็บไม้
เริ่มเลยค่ะ อ่า
วนใหม่หนึ่งรอบ
อีกเพลงมีอีกเพลงด้วยมีอีกเพลงด้วยนี่
วันนี้อะไรลูก
วันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
วันนี้อะไรคะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
เอาเพลงชาติก็ได้เอาเพลงชาตินะ
ประเทศไทยเราร้องแล้ว
ประเทศไทยรวมเป็นได้ ประเทศไทย เป็นประชารัฐ
โอ้ เต้นดีกว่าเต้นดีกว่าสงกรานต์นี่ต้องเต้นยังไงลูก เพลงมาแล้วน้องเกลเพลงมาแล้วเต้นได้ไหมเนี่ยครับ
อะไรก็ต้อง
โอเคไหม
ถ่ายรูปค่ะน้องเกล วันนี้วันสงกรานต์สนุกสนาน
ไม่ใช่จะเราเป็นกับชา วัน ไม่ใช่เป็นกับชาติเรายังไง
ลองยังไง
ประเทศไทยรวมเป็นได้ประเทศไทย
เฮ้ยอย่าลืมอย่าต้องยืนตรงด้วยเดี๋ยวยืนตรงยืนตรง
อ่ะเดี๋ยวแม่ยืนตรงเดี๋ยวแม่ยืนตรงเดี๋ยวร้อง
ทุกคนยืนตรง
ทุกคนต้องยืนตรงทุกคน
ชาติ
ประเทศไทยรวมเป็นได้ ประเทศไทย เป็นประชารัฐประเทศของเราทำได้ทุกวัน
อ่า
จบแล้วเหรอ
มีอีกไหมคะ จบแล้ว
มาถ่ายรูปกับคุณแม่
รูปมาถ่ายรูป
โอเคค่ะ
จะเก่งแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้อรองเท้าแตะ
ว้าว
ถ่ายรูป
น้องเกลช่วยเก็บ
เดี๋ยวพี่เก็บ
สวัสดี
นี่มองตรงกลาง สวัสดีตรงนี้ลูกสวัสดีตรงนี้นี่ไฟไฟตรงไฟ ไฟเห็นไหมไฟ ไฟอีกรอบนึง